ประชาสัมพันธ์ ศูนย์กระจายข่าวสาร ศูนย์เก่งบ้านโคนัน เป็นหน่วยสอดแนม สอดสอดแนมแนมน้ำหัวบ้าน ยืนหนึ่งในวงการ เว้าพื้นลุงพล
ยายยายเจ้าได้ยินข่าวบักฟอดลูกชายแม่หญิงบ่
มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดล่ะ
โอ้ย มันขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้ออยู่ถนนหน้าโรงเรียนบ้านโคกกลางพุ่นนะ
บักสองหลานแม่ใหญ่คำนั่นนะ เล่นแต่เกมนักเลงก็นักเลง
แล้วบักปิงหลานเจ้าเด้แม่แดง โอ้ย หลานข่อยนั่น มันหูจักความคัก เวียกเฮียนเวียกนาเฮ็ดซอยข่อยเบิดไผสิมาดีส่ำหลานข่อยน้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าวหาหลานเจ้าบ่แม่ยายแดง
อ้าวหานี่มาฟังเรื่องเมเมข้างบ้าน ว่าหนึ่งว่าผู้อื่นบ่ดีลูกโตที่ดีเบิดสู้ยางสู้ยางสู้ยางลูกอีนั่นใส่หน้าอีหลีลูกอีนี่ขี้ข้านไปเรียนบ่เบิ่งลูกเจ้าของอยู่เฮียนลักหอบเขาในเราไปขาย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 กินเหล้าขาวปานไทยลงหูเจ้าบ่หูหรือโง่อีหลีให้มันดีแต่ลูกของเจ้าผู้อื่นเว้าหยังซัวเบิดปีเบิดปีเบิดปีซัวเบิดปี มันเป็นข่อยนี่ล่ะ
ฮัลโหลครูครับ วันนี้ผมขอลาป่วยครับ
ไม่ได้ เธอขาดเรียนมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะ
งั้นไม่ลาป่วยแล้ว ลาออกเลย แม่ขอเงินแม่
แม่ยังบ่ไปรับจ้างเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่มีคนจ้าง แล้วมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนติลูก
บ่ลาออกแล้วเรียนไปกับบ่รวยกว่านี้ งานเดียวกับคนเก่าอยู่
กลับไปตั้งใจเรียนซะล่ะ
เออเออเอาเงินมาข่อยสิไปเล่น Free Fire หมู่ถ่ายอยู่ว่าจะโดนแล้ว
โอ้ คุณบิดรมารดา บุญคุณนั่นนายิ่งกว่าแผ่นฟ้า แผ่นดิน ท่านคือพระบรม
เวรกรรมเวรกรรม เฮ็ด เฮ็ดบาปแม่
ยอมยกย่องบูชา ท่านขวนขวายส่งให้ลูกเรียนพ่อแม่คอยเตือนให้ลูกทำแต่ความดี ให้รักษา ชาติตระกูลที่มีลูกชั่วอัป พ่อแม่ก็อับอาย
แม่ขอเงินแน่
สิบห้าบาทพอบ่ลูก
ป๊าดสิบห้าบาท ซื้อขี้ให้หมากินก็บ่อิ่ม เอามาห้าร้อย
สิเอาไปหยังหลายแท้ลูกหลา
ต้องไปซื้อแป้งตลับน้ำอุทัยทิพย์มาสคาร่ากระเบิด เอามาห้าร้อย
ผู้ชายเยอะเขาต้องหลีกลี่หลีกลี่
น้องสาว
อุ๊ยผู้ชายหล่อพูดไทยด้วย
เขาเอิญมึงเขาเอิญกูวะ
คนที่ปัดมาสคาราอยู่นะครับ
ว้ายเขาเอิญฉัน ฉันงามไปก่อนเด้อ
อีผากนี่เห็นผู้ชายแล้วถิ่มหมู่ถิ่มพวก
น้องชื่ออะไร
หนูซื่อวื่งสีค่ะ
เอาตรงๆ อ้ายหลงฮักน้องมาโดนแล้ว
น้องงามหลาย งามกว่าหมาทุกตัว
พี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ศูนย์สี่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 แล้วก็สี่ค่ะ
อ้ายว่าเฮามาลองคบกันดีไหม
หนูยังเรียนหนังสืออยู่ ยังเป็นเด็กน้อย
อยากพรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์เอ้ยพรากผู้เยาว์เมื่อเห็นเจ้าผู้น่าฮักเสมออยากพรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์เอ้ยพรากผู้เยาว์ได้บ่เจ้าคันแม่นอ้ายขอเบอร์น้องอย่าติว่าอ้ายเฒ่า ต้องโทษเจ้าที่กระทานะเออ อนาคตอยากจะพบกับเธอว่าแต่งงานกัน
เฮ้ยบักหำน้อย เฮ้ย กูเอิ้นมึงคือบ่หันวะ
โทษทีกูบ่ได้หำน้อยกูเลยบ่หัน
อ้าวบักอันนี้มึงสิมากวนตีนแถวนี้บ่ได้
มึงรู้บ่ที่นี่ไผคุม ปกติก็น่าสิเป็นหลังคานะแต่กลางแจ้งปานนี้กูว่าก้อนเมฆว่ะ
บอกสิมึงซิมตีนกูมึงจักหน่อยแหน่นะ
แม่ หยุดหยุดกูบอกให้หยุด หยุดแม่อยู่ไหน ซอยแน่แม่หนูถูกยิง
ลูกเอ้ย เจ้าปลอดภัยดีแม่นบ่ ถ้าแม่บ่อยู่แล้ว ให้ดูแลเจ้าของดีดีเด้อ ลูกดูแลน้องดีดี แม่ฮักลูกหลายกว่าชีวิตแม่
ไปแล้วไปแล้วแม่ไปแล้ว
พระคุณแม่เลิศฟ้ามหา เสมอ พระคุณแม่สูงสุด มหาศาล พระคุณแม่ เลิศกว่าสุธา ทาน ใครจะปานเมตตา นั้นไหม
ประนมมือก้มกราบลงบนตัก ด้วยความรักความเคารพต่อแม่ฉัน ซึ้งพระคุณอันยิ่งใหญ่มากอนันต์ ใจเบิกบานแสนอบอุ่นวันแม่เอ่ย
ครับก็จบไปครับการแสดงละครนะครับจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับ ปีที่หนึ่ง สอง สามก็เป็นคติสอนใจนะครับ อย่าลืมนะครับคนที่รักเรามากที่สุดก็คือคุณแม่ของเรานะครับอย่าทำให้ท่านต้องลำบากใจทำให้ท่านต้องเสียใจนะครับใครที่ทำไม่ดีตอนนี้ก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกท่านนะครับ คุณยาย คุณป้านะครับสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิด พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านทุกคนนะครับ นักแสดงอย่าเพิ่งลงครับ